สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านใดที่เกิดในลัคนามังกรท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีมังกรทุกท่านคะมาอัปเดตดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนกันยายนกันค่ะท่านจะเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้โดยเฉพาะด้านการงานและการเงินท่านจะติดขัดมีปัญหาหรือไม่มีโชคมีลาภไหมหากตั้งใจที่จะทำเรื่องที่สำคัญมากๆท่านจะสามารถทำได้หรือไม่คลิปนี้มีคำตอบให้กับท่านนะคะเราเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะการงานของชาวราศีมังกรนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นค่ะหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรใหม่ๆให้ท่านนั้นลงมือทำได้เลยนะคะบางท่านก็อยากจะเริ่มรับจ็อบเริ่มรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำช่วงนี้เหมาะมากหากท่านไม่เลิกงานมากจนเกินไปหรือว่าไม่คิดว่างานหนักค่าแรงน้อยท่านจะได้ทำแน่นอนนะคะหากท่านอยากจะทดลองทำอาชีพเสริมควบคู่กับงานประจำหรือว่าทดลองทำอาชีพที่สองที่สามท่านก็สามารถทำได้เลยนะคะเพราะว่าท่านจะทำสำเร็จในที่สุดนั่นเองค่ะช่วงนี้ชาวราศีมังกรไอเดียของท่านค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะคะอยากจะทำอะไรใหม่ๆให้ท่านเร่งลงมือทำหรือหากอยากตั้งใจที่จะทำอะไรที่สำคัญสำคัญก็ให้ท่านเร่งลงมือทำค่ะเพราะว่าดาวการเงินมาอยู่ในตำ ขออภัยนะคะดาวการงานของท่านมาอยู่ในตำแหน่งราชาโชคนั่นก็หมายความว่างานจะให้โชคให้ลาภหากท่านอยากมีอาชีพเสริมอยากมีงานพิเศษทำเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นและจะได้มีรายรับเพิ่มขึ้นช่วงนี้เหมาะแก่การเริ่มต้นนะคะขอเน้นย้ำให้ท่านนั้นได้สบายใจค่ะให้ท่านค่อยๆทำค่อยๆเริ่มนะคะลองผิดลองถูกไปก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรที่ใหญ่จนเกินไปนะคะให้ค่อยๆเริ่มค่อยๆก้าวช่วงนี้มีเรื่องอยากจะขอเตือนท่านนะคะให้ท่านระมัดระวังคำพูดของท่านให้มากๆหากท่านจำเป็นจะต้องสั่งการสั่งงานใครหรือต้องมอบหมายงานให้ใครทำหรือว่าจำเป็นจะต้องนัดหมายกับใครในช่วงนี้ขอให้ท่านพูดคุยให้ละเอียดชัดเจนอธิบายให้ยาวขึ้นหรือหากนัดหมายเรื่องอะไรกับใครท่านจะต้องระบุวันเวลาที่ชัดเจนและแน่นอนให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้มากๆจะเจรจาต่อรองหรือว่า พูดคุยตกลงเรื่องที่สำคัญสำคัญให้ท่านนั้นละเอียดรอบคอบในการใช้คำพูดนะคะ ช่วงนี้ให้ท่านนั้นรอบคอบในทุกๆเรื่อง โอกาสสูงมากที่ท่านพูดอีกอย่างคนฟังจะแปลเป็นอีกอย่าง ช่วงนี้ดาวด้านการสื่อสารอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีมากนัก ให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆ และระวังเอกสารผิดพลาดหรือว่าหลุดตกหล่นเอกสารล่าช้า ระวังโดนผิดนัดเลื่อนนัด ระวังจะเจอคนที่ไม่ทำตามคำพูด ท่านเองจะนัดหมายกับอะไรกับใครก็คิดให้ดีๆ แล้วค่อยรับปากออกไป ระวังท่านจะไม่สามารถทำตามนัดหมายได้ด้วยเช่นเดียวกัน เอกสารล่าช้าการสื่อสารในรูปแบบต่างๆ ให้ท่านระมัดระวังให้มากๆค่ะ ท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงนี้งานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะยุ่งและวุ่นวายพอสมควร มีดวงได้ทำงานซ้ำหรือว่าได้แก้ไขงานที่ท่านทำเสร็จไปแล้ว ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสาร หรือว่าจำเป็นจะต้องเตรียมเอกสารเพื่อยื่นกับหน่วยงานต่างๆ ก็ให้ท่านละเอียดรอบคอบให้มากๆด้วยเช่นเดียวกัน ช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ทำงานเก่าๆที่ท่านเคยทำมาแล้ว หรือว่ามีดวงจะได้นำโปรเจกต์เก่ากลับมาทำใหม่ เป็นช่วงที่เหมาะแก่การนำสิ่งเก่าๆเดิมๆกลับมาทำใหม่ หากท่านทำมาค้าขายนะคะ สิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยขาย ถ้าท่านนำกลับมาขายใหม่ ปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนแพ็กเกจ ปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างแล้ววางขายใหม่ ท่านมีโอกาสขายดีนะคะ ลูกค้าจะนิยมชมชอบ ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้จะได้รับการแก้ไขนะคะ รวมไปถึงงานต่างๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา ท่านก็จะทำสำเร็จในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ งานที่ทำจะมีความคืบหน้า แต่อาจจะไม่ทันใจท่านมากนัก งานจะไม่สะดุดนะคะ จะมีการเดินไปเรื่อยๆ แต่ว่าจะเป็นการค่อยเป็นค่อยไป ช่วงนี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือค่ะ หากท่านติดขัดมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขได้ทุกเรื่อง ทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ทำอะไรใหม่ๆ จะได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านนั้นยังไม่ถนัดและไม่คุ้นชินมากนัก นับว่าเป็นช่วงเดือนที่ดีของท่าน ให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆก็พอ และอย่าเชื่อหรือว่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไป ให้ท่านฟังหูไว้หู ให้เพราะว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้ ท่านมีดวงจะโดนหลอกโดนโกง มีคนจ้องที่จะเข้ามาหลอกลวงท่าน ลงทุนได้แต่จะต้องเป็นสิ่งที่ท่านถนัดและมีความรู้เท่านั้น หากไม่มีความรู้ ไม่มีความชำนาญ ห้ามลงทุนโดยเด็ดขาด อย่าเชื่อในสิ่งที่คนอื่นพูด ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังคนหลอกลวงนะคะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังให้มากๆ ให้ระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆ รวมไปถึงท่านใดที่ต้องเตรียมเอกสารต่างๆ เพื่อยื่นกับหน่วยงานต่างๆ ก็ดูให้ดีๆ เช็คแล้วเช็คอีกแล้วค่อยยื่น และให้รอนิดนึงนะคะ ใจเย็นๆ เพราะเอกสารนั้นจะล่าช้ากว่าปกติ ให้ท่านละเอียดรอบคอบในทุกๆเรื่องนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ ช่วงนี้ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับคนอื่นๆ เพิ่มมากขึ้น ระมัดระวังช่วงนี้ศัตรูจะ อ่า คอยกลั่นแกล้งรังแก แกล้งดึงงานไม่ให้ความร่วมมือ จะมีคนแทงข้างหลัง จะมีคนนินทาลับหลังพูดจาให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง ท่านจะได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคนค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะ การเงินของท่านในช่วงเดือนนี้ไม่น่าเป็นห่วง หากท่านวิตกกังวลกลัวจะไม่มีเงินใช้จ่ายในส่วนที่ท่านจำเป็นต้องจ่าย หรือกลัวจะไม่มีเงินชำระหนี้สินที่ท่านมีอยู่ บอกให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจเลยนะคะว่า การเงินท่านรอดแน่นอนค่ะ หมุนเงินได้เพราะว่าท่านมีรายรับพิเศษเข้ามา มีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อน คนช่วยเหลือด้านการเงินก็ยังคงมีอยู่ แต่ท่านจะต้องมีสติในการใช้เงินให้มากๆนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนนี้ท่านใช้เงินเก่งมาก ท่านจะหมดเงินไปกับการอยากได้นั่นอยากได้นี่ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าช่วงที่ผ่านมา เช่นเจอของที่อยากได้ซื้อเลย หรือไม่ก็ไม่ได้ตั้งใจซื้อแต่ว่าบังเอิญเจอสวยถูกใจตัดสินใจซื้อทันที ให้ท่านระมัดระวังการใช้เงินให้มากๆนะคะ และจะซื้ออะไรก็ตามดูให้ดีๆค่ะ ระวังจะได้ของที่ไม่ได้มาตรฐานไม่ตรงปก ช่วงนี้ขอให้ท่านระมัดระวังอุปกรณ์การสื่อสารมีปัญหา ชำรุด พัง เสียหาย ต้องซ่อมหรือว่าต้องซื้อใหม่ และวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะ เพราะว่ารายจ่ายของท่านค่อนข้างสูง และที่สำคัญจะมีรายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้าเข้ามา จะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น ไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่าย ระมัดระวังจะมีคนเข้ามาหลอกลวงท่านเรื่องเงินเงินทองทอง จะตัดสินใจนำเงินไปทำอะไรก็ตาม ให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบนะคะ คิดเยอะๆ จะช่วยเหลือใครเรื่องเงินเงินทองทอง ก็ขอให้ท่านช่วยอย่างมีสติ อย่าช่วยเพราะสงสาร ห้ามให้ใครหยิบยืมเงิน อย่าเชื่อในสิ่งที่เขาพูดเด็ดขาด ระวัง เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด เขาได้เงินของท่านไป เขาจะไม่คืนเงินกับท่าน หรือไม่ก็ถึงเขาคืน ท่านก็จะได้คืนไม่ครบ ตามจำนวนที่เขานั้นได้หยิบยืมท่านไป หากแต่ หากท่านจะต้องพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ ให้ท่านตกลงให้ชัดเจน พูดให้ยาวขึ้น ให้มีความละเอียดรอบคอบในการใช้คำพูด ให้เซฟตัวเองให้มากๆ ให้หาผลประโยชน์เข้าตัวของท่านให้เยอะๆ ไม่เช่นนั้นแล้วท่านจะโดนคนเอารัดเอาเปรียบนะคะ พูดคุยให้ละเอียดมีหนังสือสัญญา หรือมีพยานรู้เห็นทุกครั้ง อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครค่ะ ยิ่งช่วงเดือนนี้ท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกงด้วย ที่สำคัญช่วงนี้รายจ่ายของท่านค่อนข้างสูง มีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้าน เพื่อทดแทนของเก่าที่พังเสียหาย ไม่สามารถซ่อมแซมได้ ระวังของใช้ส่วนตัวหายหรือว่าต้องซ่อมหรือว่าซื้อใหม่ มีดวงหมดเงินไปกับสุขภาพ หากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัว จะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเสียเงินแบบปุบปับฉับพลัน ช่วงนี้การเงินค่าใช้จ่ายเยอะ แต่ท่านจะสามารถใช้ แต่ว่าขออภัยนะคะท่านจะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ และที่สำคัญเงินเข้ามาดีแต่จะไม่มีเหลือเก็บออมค่ะมักจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายเป็นระยะระยะคนรอบข้างจะให้โชคและคอยช่วยเหลือโดยเฉพาะคนใกล้ชิดหรือว่าลูกน้องบริวารนะคะหากตั้งใจที่จะทำอะไรให้ท่านเร่งลงมือทำได้เลยค่ะเพราะท่านจะทำสำเร็จในที่สุดมาที่การทำบุญของท่านกันบ้างช่วงนี้หากท่านตั้งใจที่จะทำบุญนะคะท่านสะดวกทำบุญในรูปแบบใดท่านสามารถทำได้เลยนะคะแนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆค่ะแต่หากท่านไม่สะดวกที่จะทำบุญก็สวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆก็ได้นะคะเอาใจช่วยชาวราศีมังกรทุกท่านขอให้ชีวิตราบรื่นอย่าได้มีอุปสรรคใดๆเข้ามานะคะให้มีแต่คนรักและเมตตาค่ะกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ